เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม วันนี้เราอยู่กับ Ender Lilies ใน part ที่ ห้า แล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะพา Lily นะฮะไปต่อกันเลยนะครับผมไม่รู้ว่าจะไปเจอกับอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลย เมื่อกี้เรา อันนี้อ่านหรือยังอะ เปิดมาก็เจออ่าบันทึกของอ่าแม่มดนะครับผม ข้าทำการศึกษาค้นคว้าบันทึกของคนสมัยโบราณ และมันมีความเป็นไปได้ว่าคำสาปร้ายนี้มีส่วนเกี่ยวกับ มีส่วนเกี่ยวข้อง กับหนึ่ง ในเวทมนต์คาถาของพวกเขา หากสามารถแปลความหมายข้อความโบราณที่เจอในดินแดนต้องสาปได้ เราจะสามารถ เข้าถึงความลับนี้ได้มากยิ่งขึ้น อ่า เฮ้อ โช ไปครับ ตอนแรกเรา อ่า เรา เรามาจากทางไหนนะ นี่ไง นี่เราเข้าไปยังอ่ะ อ่า เราอยู่ตรงไหนนะ โอเค ตรงนี้นะ โอ้โห มีทางแยกแยะ เดี๋ยว ตรงนี้เราเข้ามาแล้วใช่ไหม ที่มันไปต่อไม่ได้ ใช่ป่าวะ เฮ้ย อ่า โหเฮ้ย ทำไม นกเราเก่งอะ เมื่อกี้ทิ้งสามดวงเลยนะยิงทีสามดวง อ๋อ เราอัพมานี่หว่า ตุ้ม นี่ ตายซะ <laughs> ไม่มีอะไรนะตรงนี้นะครับ โอเค ตรงไหนวะ ไม่ใช่ตรงนี้ ตรงไหนที่เปิดเมื่อกี้ อ่า ตรงนี้หรือเปล่า อ่า ตรงนี้หรือเปล่าที่เปิดเมื่อกี้ น่าจะใช่ เอานะฮะปาต่อ หาทางอยู่นานมาก จน หาทางอยู่ นานเลย โคตรจะนาน กว่าจะหาทางเจอ ตบ ตบ แล้ว อุ้ย อุ้ย โอ้โหหันผิดทาง นี่แน่ อุ้ย ยัง มาตี ตี ตีแน่ฮ่าฮ่า เรียบร้อย เราก็ลงไม่ได้ลึกอีกเหรอ เฮ้ยนี่ไงเจออีกแล้ว ตูม ตรงนี้เราไปมาแล้วฮะ มาครับลงมาจังหวะนี้ ลงมาไหนวะเนี่ย เราออกมาไหนแล้วก็ไม่รู้อ่ะตอนนี้ <laughs> เราออกมาอีกมิติหนึ่งแล้วครับไม่รู้ว่า ตรงไหนเนี่ยแต่น่าจะเป็นที่ใหม่ และซึ่งเป็นที่ save ด้วยนะตรงนี้ โอ้โหในที่สุดเราก็ได้ที่ save <gasps> เยี่ยมไปเลย ได้ที่ save ใหม่นะครับผมนั่นคืออะไรอะ คัมภีร์ขาวที่สามนะครับผมผู้รู้เห็นถึงปาฏิหาริย์ของนักบวชขาวต่างรู้ดีว่าพวกเขาได้พบเจอกับผู้ที่ช่วยให้รอดพ้นพวกเขาได้เผยแพร่คำอวยพรของเธอและไม่ช้าวิหารขาวก็ถือกำเนิดสาวกของอ่ะวิหารขาวไม่ได้บูชาเทพเจ้าแต่พวกเขาปฏิบัติตามคำแนะนำของนักบวชขาวในการใช้ชีวิตเพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของคำสาปร้ายและพวกเขาใช้ชีวิตกันอย่างสงบโดยใช้เวลาหลายวันเพื่อสวดอธิษฐานแผ่เมตตาให้กับผู้ที่ถูกชำระล้างอีกด้วยนะครับ นักบวชขาวนี่ก็คือมีอิทธิพลมากเลยนะครับผม ต่อการยึดเหนี่ยวเนี่ยเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของ มวลชนนะครับ หมดแล้วเหรออ๋อน่าจะเป็นที่ save อย่างเดียว อ่าดีใจนะที่ได้เจอที่ save อะ อุตส่าห์กว่าจะหาเจอ ไปครับไปต่อ กัน แต่เนี่ยเอาไว้ทำอะไรอะ เอานะฮะได้เวลาลงไปอีกชั้นหนึ่งครับ ลึกขึ้นเรื่อยๆนะเนี่ยเราเนี่ย อันนี้ไว้ทำอะไรก็ไม่รู้มันยังใช้ไม่ได้เฮ้ย เดี๋ยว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  ลานบอสหรือเปล่าอันเนี้ย ใช้แน่ๆเลย มันจะเป็นลานบอสเนี้ย แล้ววันนี้ ก็มาถึง ลานบอสสินะ เอา วันนี้ มาเจอกันหน่อยหาตัวอยู่นานหาตัวอยู่ เอ้า ต้องเรียกนกออกมาโอ้โห อ่า เออ โอ้โหหลบโคตรเร็วแล้วเราก็มาอีกทีนึงทุบทุบ ยังไง จะดู pattern การโจมตีก่อนนะ ฮึบหลบ ดูก่อนสังเกต สังเกตพฤติกรรมสังเกตพฤติกรรมฮะ โอ้ยไม่โดนด้วย โอ้โหหลบได้อีกละ แค่นี้เหรอแค่นี้แค่นี้เหรอ แค่แค่นี้เหรอมันจะ เบาไปหรือเปล่า มันจะเบาไปหรือเปล่า มันจะเบาไปหรือเปล่า แต่เจาะเกาะดีมากนะ skill นี้ บอกเลยว่าโดนที เกาะจุบฮะ เกาะยุบฮะ เราสู้ทางภาคพื้นเนี้ยมาเลเวลสองแล้ว เลเวลสองแล้วเหรอเลเวลสองเหรอ เลเวลเลเวลสองแล้วอุ้ยมีพายุมีพายุ มีพายุ พายุเหรอพายุพายุ วิ โอ้โหหลบให้ดี จังหวะนี้พายุมาแล้ว อืม หลบ หลบ ตวัดไปอีกหนึ่งที เฮ้ยมา ทุล่วงตูม จังหวะซ้ำซ้ำอีกทีนึงโอ้ ยังไงจังหวะนี้ฮึบ แล้ว โอ้โห มามา อุ้ยโอ้โหตายเลยเหรอ โคตรแรงแม่มดเอเลน มา ฮึบ มา โอ้ อา อา มา มาแรงแรงบอกเลยเจาะเกาะแรง ท่านี้เอาไว้เจาะเกาะโดยเฉพาะ ท่านี้เอาไว้เจาะเกาะโดยเฉพาะ มา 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 โอ้ โอ้ มา เรียกพายุมา เรียกพายุมาอีกแล้วพายุมาอีกแล้ว มายังไงยังไง ยังไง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  มาดิมาดิมามาอีกมาอีก มาอีกมามา เรียกพายุมาอีกแล้ว อ้าวโอ้โหไม่โดน ไม่โดน มา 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 เอ้ย เจ็บอยู่เจ็บอยู่เจ็บอยู่ เรียกพายุมา เออ เออเออนั่นแหละดี มาเปลี่ยนเฟสแล้วเว้ยเปลี่ยนเฟสแล้วเว้ย เราก็เปลี่ยนเหมือนกัน ฮึบ หลบไปดิ โอ้โหหลบหลบยังไงให้โดน ปัด ปัดพัน อ่า สอง สาม พันพัน เฮ้ย หนึ่ง สอง สาม พันพันพัน หนึ่ง ลบ พันพันพัน มา หนึ่ง สอง พัน หนึ่ง สอง โอ้โหสะโดนเลยสะโดนนะ บอกเลยว่ามัน หนึ่งสอง หนึ่ง สอง ตายสักที นี่แหละ yes ชนะ โอ้ เจ้าเจ้าได้ยินไหม ข้าได้ยินแล้ว สมาคมเวทมนต์ล่มสลาย สิ่งที่ข้าต่อสู้ป้องกันปกป้องอย่างที่สุด ทุกสิ่งที่ข้าสร้างขึ้นมาพังทลาย ข้าทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อปกป้องเธอ ฟรีเทียข้าต้องการให้เจ้าปลอดภัย เป็นคนแรกและคนเดียวของข้า ข้าจำวันที่เจ้าช่วยแม่ของข้า ที่ถูกผู้คำสาป วันที่เจ้าได้กลายเป็นนักบวชหญิงแห่งน้ำพุ เวลาอันมีค่าที่ถูกพรากไปจากเรา ไม่มีวันหวนคืน ข้าค้นคว้าเพื่อหวังจะช่วยบรรเทาภาระ แต่มันไร้ประโยชน์กลายเป็นความโง่เขลาที่ข้าต้องแบกรับ ข้าจะแบกรับมัน เพื่อป้องกันที่นี่จนกว่าฝนเลวนั่นจะหยุด เป็นผลที่ข้าสะสมเวลา ให้กับมัน ตอนนี้ถึงเวลาของมันแล้ว เรียบร้อยครับผมได้วิญญาณดวงใหม่มานะครับผมเป็นวิญญาณแม่มดแห่งความมืดเอเลนนะครับ โอเคเลยอ่า ความสามารถก็คือทำการโจมตีจากระยะ ไกลโดยกระสุนเวทมนต์ ที่พุ่งเข้าไปหาศัตรูหรือด้านหน้าเนี่ยครับ อะไรอะ ฟองอากาศของแม่มด ใช้ยังไงอะ อ๋อดำน้ำได้แล้วนี่ไง เออเราดำน้ำได้แล้วครับตอนนี้ โอ้โหดีเลย เราดำน้ำได้แล้ว แม้สติสัมปชัญญะของเธอจะหายไปแต่บาเรียป้องกันสมาคมเวทมนต์ยังคงอยู่ ขอให้พักอย่างสงบเถอะนะ อืม ก็ว่างั้น เรียบร้อยครับผม จบภารกิจ ปิดบอส ตัวที่เท่าไหร่แล้ว กลับกันเถอะเรา นี่ไงดำน้ำมาแล้วครับตอนนี้ เออทีเราจะได้รู้ว่าในน้ำมีอะไร คือดำได้นานด้วยไม่ต้องแบบว่า ใช้ถังออกซิเจนน่ะ วิโคตรดีเลย ดำนานเท่าไหร่ก็ได้อะ โอ้โห แต่มันสู้ไม่ได้ครับตอนดำอ่ะ มันสู้ มันสู้ไม่ได้ ตอนดำมันสู้ไม่ได้ อ๋อ กลับมาที่นั่งพักก่อน นะครับ ไหน เรื่องเราก็คือไปค่อนข้างเยอะละบอสเราล่ามาสามตัวแล้วใช่ไหม ความทรงจำที่ถูกชำระล้าง สามตัวแล้วเหรอที่เราล่ามา เอาละครับ ไหนเขาดูพลังใหม่หน่อย นี่เหรอ เฮ้ย ใช้แทนนี้ได้ไหม ใช้แทนดาบเลย ไหนลองหน่อยสิเป็นยังไง เฮ้ย โอ้โห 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 เฮ้ย แบบนี้เราแบบโคตรเทพ มีผู้พิทักษ์ โอ้โห นี่เราแบบว่าสามารถแบบ เนี่ย โอ้โห โคตร เทพเลย ตอนนี้เรานะครับ โอเคนะครับผมก็สำหรับ part นี้ก็ขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะผมก็ถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้นะฮะผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับและคลิปหน้าเจอกันใหม่ผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน Goodbye ครับ